ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น สตีเวนเจอราร์ดกลายเป็นผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกคนล่าสุดที่ต้องตกงานไปหลังพาแอสตันวิลล่าบุกไปปราชัยต่อฟูแล่มแบบหมดสภาพ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ตลอดช่วงเวลา สิบเอ็ด เดือนในฐานะนายใหญ่ของทัพสิงห์ผงาดต่างก็มีเรื่องราวที่น่าจดจำและไม่น่าจดจำแต่ทว่าส่วนใหญ่จะหนักไปทางไม่น่าจดจำซะมากกว่าวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าของเรานะครับอยากนำเสนอการเปิดเผยสถิติที่ไม่น่าจดจำของสตีเวนเจอราร์ดในฐานะผู้จัดการทีมของแอสตันวิลล่า เริ่มจากข้อแรกความพ่ายแพ้ที่ยับเยินที่สุดตั้งแต่สตีเวนเจอราร์ดได้ก้าวเท้าสู่เส้นทางผู้จัดการทีมกับเรนเจอร์นะครับที่แกได้รับการยกย่องในเรื่องของฝีไม้ลายมืออยู่ไม่น้อยพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้และทำให้เรนเจอร์กลายเป็นทีมที่เหนือกว่าคู่อริตลอดกาลอย่างเชลติกส่วนในเรื่องของความพ่ายแพ้ในแต่ละเกมนะครับไม่เคยมีครั้งไหนที่เรนเจอร์ของสตีเวนเจอราร์ดจะแพ้คู่แข่งด้วยระยะห่างถึงสามประตูมาก่อนแต่ทว่าสุดท้ายก็ต้องมาเสียสถิติในวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมาที่โดนสเปอร์นะครับบุกมาข่มขืนและยืนขำถึงวิลล่าปาร์ค สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์นั่นเป็นความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับสุดในชีวิตกุนซือของเจอราร์ดเช่นเดียวกับการคุมทีมสุดท้ายที่โดนฟูแล่มถลุงไป สามศูนย์ ก็ถือเป็นความพ่ายแพ้ยับเยินที่สุดครั้งที่สองเช่นกันเรื่องที่สองเทียบกับดีนสมิธสตีวีจีได้รับการเข้ามาแต่งตั้งให้คุมทีมวิลล่าเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วแทนที่ดีนสมิธซึ่งในครั้งนั้นนะครับก่อนที่ดีนสมิธจะต้องตกงานเขาได้คุมทีมพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง จำนวน สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป เจ็ด ยิงได้ สิบสี่ ประตูเสียไป ยี่สิบ ประตูมีเปอร์เซ็นต์พาทีมชนะเท่ากับกันที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ทว่าเจอราร์ดนะครับคุมทีมไป สิบเอ็ด นัดเท่ากันในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้และเป็นจำนวนนัดเท่ากันก่อนโดนสั่งปลดออกจากตำแหน่งพาทีมชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ไป หก ยิงได้ เจ็ด เสียไป สิบหก มีเปอร์เซ็นต์ชนะแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าแย่กว่าดีนสมิธด้วยซ้ำส่วนการคุมทีมวิลล่าทั้งหมดระหว่างทั้งคู่นะครับผมเจอราร์ดคุมทีมไป สี่สิบ นัดพาทีมชนะ สิบสาม เสมอ แปด แพ้ไป สิบเก้า มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางแดนสมิธคุมทีมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ชนะ ห้าสิบห้า เสมอ ยี่สิบแปด แพ้ไป ห้าสิบหก มีเปอร์เซ็นต์พาทีมชนะ สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับและถ้าจะพูดถึงตำนานนักเตะชื่อดังของวงการที่ล้มเหลวเอามากๆเมื่อจับงานคุมทีมแน่นอนว่าต้องมีชื่อของแกรี่เนวิลเพราะว่าโปรไฟล์ที่แกสร้างไว้กับบาเลนเซียนะครับมันอยู่ในความทรงจำของทุกๆคนและก็ยังถูกนำมาล้อเลียนให้เห็นอยู่บ่อยๆกับผลงานคุมทีมทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบเอ็ด มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบห้า นับว่าเป็นชะตากรรมที่มันเลวร้ายและไม่น่าจดจำสำหรับเจอราร์ดจริงๆเพราะว่าหลังจากที่เจ้าตัวพาทีมแพ้บอร์นมัธ ศูนย์สอง ในเกมเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกสถิติของเขานะครับได้ถูกนำมาเปรียบเทียบกับแกรี่เนวิลเพราะว่าณตอนนั้นนะครับคุมทีมไปเท่ากันที่ ยี่สิบแปด นัดเก็บชัยได้ สิบ นัดเท่ากันมีเปอร์เซ็นต์ win rate อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแต่สิ่งที่เลวร้ายกว่าคือเขานะครับพาทีมแพ้ไป สิบสาม นัดเสมอ ห้า เลยทีเดียวซึ่งสิ่งที่เป็นปัญหาหนักๆมากๆของเจอราร์ดกับวิลล่าในซีซั่นนี้คือเรื่องของการขาดความเฉียบคมและความเด็ดขาดในการปิดสกอร์เพราะเรื่องของการสร้างสรรค์เกมถ้านับสถิติในปีนี้นะครับก็ถือว่าไม่เลวผ่านบอลไป สี่ พันแปดร้อยหก ครั้งมากสุดเป็นอันดับ เก้า จาก ยี่สิบ ทีม ครอสบอลจากด้านข้าง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งมากสุดเป็นอันดับ สี่ ของลีกและก็มีโอกาสยิงทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้งมากสุดเป็นอันดับ สิบ จาก ยี่สิบ ทีม แต่ทว่านะครับผลปรากฏว่าจนถึงตอนนี้พรีเมียร์ลีกผ่านไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด นัดวิลล่าของเจอราร์ดกลับทำได้เพียง เจ็ด ประตูเท่ากับน้องใหม่อย่างฟอเรสต์และก็มากกว่าวูฟแฮมตันอันดับบ๊วยแค่ทีมเดียวเท่านั้นและก็ยิ่งไปกว่านั้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับถ้าไม่นับ สาม ทีมน้องใหม่และ สาม ทีมเก่าที่ต้องตกชั้นไปเมื่อวัดกันเรื่องสถิติการพังประตูแล้ววิลล่าก็ยิงไปเพียงแค่ สามสิบสี่ ประตูมากกว่า สอง ทีมนั่นก็คือวูฟแฮมตันและเอเวอร์ตันนับวันนี้เป็นสถิติที่แตกต่างจากสมัยที่พี่แกนะครับนั่งคุมเรนเจอร์อยู่หลายขุมลิบลับเลยแหละครับและอีกหนึ่งผลงานที่ไม่น่าจดจำของเจอราร์ดในเส้นทางสายกุนซือนั่นคือการเผชิญหน้ากับทีมในเมืองหลวงที่มาจากกรุงลอนดอนเพราะว่ามันมีสถิติจารึกเอาไว้ว่าเจอราร์ดพาวิลล่าเก็บชัยชนะทีมลอนดอนได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นจาก สิบเอ็ด นัดที่พาไปนั่นคือตอนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ๆนะครับที่พาสิงห์พังงาดบุกไปชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งส่วนที่เหลือนอกจากนั้นมีเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกเก้ายิงได้แค่เจ็ดประตูเสียไปถึงยี่สิบสองเม็ดและการบุกไปโดนฟูลแลมถล่มแบบยับเยินสามประตูต่อศูนย์นับเป็นหนึ่งในความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับสุดของสตีเวนเจอราร์ดบนเส้นทางสายกุนซือแถมในนัดสุดท้ายที่โดนสั่งปลดออกจากตำแหน่งนะครับผมวิลล่าของเขายังถูกจารึกสถิติอันย่ำแย่เอาไว้เพราะวันนี้เป็นครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของทัพสิงห์พังงาดที่มีผู้เล่นโดนไล่ออกเสียจุดโทษและก็ทำเข้าประตูตัวเองในเกมเกมเดียวกันนะครับซึ่งคนที่ทำ own goal นั่นก็คือไทรอนมิงนอกจากนี้ความพ่ายแพ้ในเกมดังกล่าวนะครับยังทำให้เจอราร์ดคุมทีมไม่ชนะใครติดต่อกันสี่นัดเป็นครั้งที่สามต่อจากช่วงวันที่สิบสามมีนาคมถึงยี่สิบสามเมษายนและก็ช่วงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมถึงหกสิงหาคมที่ไม่ชนะใครห้าเกมติดต่อกันหลังจากนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเจอราร์ดจะเลือกพักหรือเลือกจะไปสู้ต่อที่ไหนอย่างไรแต่อย่างไรเสียครับขอบสนามขอติดตามให้กำลังใจเจอราร์ดต่อไปนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอิบนิโยยามากดไลค์ให้เราด้วยนะ สนับสนุนโดยพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น